ครับ อัปเดตอาการคุณยายนะครับ ตอนนี้ก็ เดินพาเดินนะครับ ไปกินน้ำอาบน้ำนะครับ ก็กินอาหารไปเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะหายตกใจแล้วนะครับ ช่วงล้มใหม่ๆ ช่วงล้มใหม่ๆนะครับ ช้างก็ตกใจนะครับ ควานก็ ตกใจไปด้วยกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ คุณหมอได้ให้ รถแบ็คโฮนะครับ ทำที่หลับที่นอนนะครับ ให้คุณยายนะครับ เป็นกองดิน เวลานอนนะครับ คุณยายจะได้ ลุกได้ง่ายนะครับ ขออภัยครับมืดสักนิดหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้จะมืดนะครับ
บอกว่ามีเตรียมงานอะไรทุกอย่าง
อ๋อพรุ่งนี้ก็มีงานแต่เช้า
ฝั่งนี้จะสว่างนะครับ
อ๋อ
ยายก็มีแผลที่หน้าผากนะครับ
ตัดยามั้ง
เห็นมีสอนน้องๆอะไรทุกอย่าง
ตัดยามาเมน
ฮะ
ตัดยามาแต่เช้าอาจารย์
ตัดหญ้า
ยายกินเช้าแต่เช้า
เอายาให้ในเบิ่งกินบ่ เอาฝนตกเหรอพี่จอม
ฮะ
ฝนตก
ปล่อยปล่อย
ปล่อยๆ สระว่ายน้ำ
ตรงไง
เอา
กินหลายเลยก็ลมต้นนอนเลย
กินอิ่มนอนหลับอ่ะ
แล้วก็ลุกจนนอนหลับเลย
เริ่มหิวแล้วนะครับ คุณยาย
ดีนะไม่ตื่นมา
ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่ ส่งกำลังใจนะครับ
พอลุกไม่โคลุ
ให้คุณยายนะครับ
กขึ้นเลยนะ
ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่เป็นห่วงคุณยายนะครับ ตอนนี้ก็กินอาหารแล้วนะครับ แรกๆก็
หาตกใจบ้าง
ยังตกใจนะครับ
แรกๆตกใจอยู่
ที่หมดแล้วท้อง นี่หิว
มีแค่นั้นแหละที่เที่ยว
ช้างก็ตกใจควานก็ตกใจเหมือนกันทำอะไรไม่ถูก
นี่หิวแล้ว ตกใจ ไปปุ๊บมันยิ่งดิ้นดิ้นก็หมดเลย
ตอนแรกบอกว่ายายนอนปล่อยให้ยายนอนพักพอไปเห็นหน้าผากพี่จอมบู หน้าผากแตก
ล้มก็ต้องปล่อยมันนั่นแหละยังไงต้องไม่โค
น่าจะยืนหลับอ่ะผมว่า
นี่นะ
เพราะ
ตอนนี้ก็กองนี้แหละใช่ปะนะ
ไม่แบบตอนแรกน่าจะยืนหลับเหมือนตอนที่ลุกขึ้นมาได้แล้วทีนี้ เลยล้ม
ไอ้คือมันก็ คือจริงๆแล้วอ่ะให้ช้างนอนปล่อยเลย
ไม่
แล้วแม่โคมาแล้วก็เตรียมพร้อมทีเดียวขึ้นมาแต่ถ้าทีแรกไม่ขึ้นนะทีนี้ทีสองไปเริ่มยาก ทีสองถ้าไม่ขึ้นด้วยนะโอ้โห
ไม่ปกติเขานอนเขาจะนอนข้างถนัดเขาไงลงนอนข้างซ้ายอ่ะ
ทีสองไม่ขึ้นทีสามทีนี้โอ้โหจะเหนื่อยมากยิ่งมันไม่ค่อยให้ตัวด้วยทีนี้
ครับตอนนี้ เริ่มหิวแล้วนะครับคุณยาย
ต้องช่วยกันสารพัด
น่าจะนอน เพราะ
น่า
แบบยืนนอนอย่างนั้นแหละ
ไม่ล้มหรอก น่าจะล้มตัวนอนถ้าล้มเราก็ต้องได้ยินเลยช้างล้มไม่ธรรมดา
แต่ตอนที่มันล้มแล้วลุกขึ้นเนี่ยมันเหมือนจะล้มจะล้มมันเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยเสีย
นี่เดี๋ยวก็นอน
นอนแล้ว
ถ้ามีกองดินอย่างนี้นะ กล้านอนอยู่มั้ง น่าจะลุกขึ้นง่าย
ต้นไม้ไปเลย แต่หัวมัน
แต่กว่าจะนอน มัน จะเคลี้ยงไปหมดไหม
จาน เก็บเสื้อผ้าไหมเราไม่ต้องเก็บเสื้อผ้าวางล็อกไม่ต้องไปแล้วญี่ปุ่น อาจารย์มาช้าเก็บเสื้อผ้าอยู่เนี่ยวะ
ดูร่าเริงขึ้นแล้วนะครับ
โทรบอกอาจารย์เลยเนี่ย
ก็คงหายตกใจแล้วนะครับคุณยาย
ไม่จบเลย
ช่วงลุกขึ้นได้ใหม่ๆนะครับคุณยายก็ยังตกใจนะครับ ยืนหลับเลยนะครับ
ยายบอกเราไม่ไปแล้ว
ก็ น่าจะยังตกใจ ตอนนี้ก็กินอาหารปกติแล้วนะครับ ดูครับรอยถลอกบนหน้าผากนะครับ
รู้แล้วว่าจะพอ
เขาล้มไปฟาดกับต้นไม้ต้นนี้นะครับคุณยาย ล้มตัวนอนหัวไปฟาดกับต้นไม้นะครับ
ไม่เคลื่อน ยายตัวเราไปญี่ปุ่นกันจะดูทิ้ง นอนดีกว่า
ไม่ยายนอนรอพรุ่งนี้ ขับรถทั้งวัน
ขอบคุณ FC นะครับที่เป็นห่วงนะครับให้กำลังใจคุณยายนะครับ
ไม่เสร็จแล้ว กูคือใส่กู
ก็ตอนนี้ก็คุณยายหายตกใจแล้วนะครับ
เกี่ยวอะไร
เดี๋ยวก็พรุ่งนี้ทำแผลนะครับที่หัวให้คุณยายอีกนะครับช่วงเช้า
โก้นอนแล้ว
นี่คุณหมอก็กำลัง ล้างตาหยอดตานะครับ ให้คุณยาย
นะ จะเปียกผม
เชือกนี้เราก็ต้องเก็บไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า เผื่อบางทีนะครับคุณยายอาจจะล้มตัวนอนและลุกไม่ได้อีกนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ